สวัสดีครับวันนี้ มาจัดรถดั้มใหม่ครับนี่ครับรุ่น1536ครับ เพิ่งได้ของมาเมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับ กล่องก็ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ น้ำหนักก็ดีอยู่ครับก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยครับ แกะดูพร้อมๆกันนะครับ โองานดีอยู่ครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูแกะดูข้างในครับ เขาให้อะไรมากันบ้างครับ มีถ่าน1ก้อนครับ 7.4 โวลต์ครับ1ก้อนครับ แล้วก็มีเครื่องมือครับ อันนี้ที่ชาร์จครับ อันนี้จะ เป็นรีโมทครับเนี่ย รีโมทก็งานสวยดีครับ เราแกะดู รีโมทงานใช้ได้เลยครับ แล้วตรงนี้เขามีอันนี้ใส่ให้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาหมุนใส่ งานดีครับสวยครับ มีฐานแถมมานี่พร้อมครับ มีฐานแถมมาพร้อมแบบนี้ ฐานคือมาใส่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันครับ น้ำหนักใช้ได้ครับ เดี๋ยวนี้ขอวางข้างต่ำก่อนนะครับ เรามาซูมดูใกล้ๆครับ นี่ครับงานดีครับสวยครับ12 ล้อครับรุ่นนี้ครับ อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้จะเป็นพลาสติกครับตัวนี้พลาสติก ฝาท้ายก็พลาสติกครับพลาสติกเบิด เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ นี่ข้างหน้าโคตรหล่อครับ กระจกใสปิ๊งครับ มีไฟข้างบน2 ดวงครับ มาดูด้านข้างด้านนี้บ้างครับ นี่ครับ งานสวยครับ น้องใหม่ครับวันนี้ครับ อันนี้ฝาท้ายครับ นี่มาดูทางท้ายครับ มีไฟท้าย2 ดวง กระบะมีตัวล็อกครับนี่ครับ เวลาเราดั้มตัวล็อกตัวนี้จะปลดออกครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันครับ โอ้น้ำหนักดีอยู่ครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 3-4 โลได้ครับนี่มาดูช่วงล่างครับ มาเจาะดูใกล้ๆเลยครับช่วงล่าง โอ้ช่วงล่างก็ทำมาดีมากครับ สวยครับ งานดีอยู่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับ12 ล้อ ล้อหลังจะใหญ่กว่าล้อหน้าครับนี่ครับ เขาจะทำเหมือนคล้ายๆแบบว่าให้มันดูเหมือนเป็นรถเป็นแบบ10 ล้อครับ มันเป็นล้อคู่นะครับง่ายๆง่ายๆเหมือนถ้าดูไกลๆก็เหมือนล้อคู่ครับ นี่ครับ สวยครับงานดีครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง ใส่ลองมาลองเทสดูครับ แล้วก่อนอื่นขันน็อตก่อนครับ เดี๋ยวเราขันน็อตออกก่อนครับ <coughs> ครับถ่านแล้วก็ถ่านใส่ลงไปครับ นี่ครับก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับเราก็เปิดสวิตช์เลยครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ นี่ครับหน้าตารีโมทเขาครับ ก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับเราก็เปิดสวิตช์ก่อนครับ จะมีไฟติดตรงนี้ครับสองด้านครับไฟ เดี๋ยวเรามาลองยกดั้มดูครับ อันนี้ ทางขึ้นครับอันนี้ทางลง อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวช้าแบบตามมือเลยครับแบบช้าๆก็ได้ครับเนี่ยครับ ครับ อันนี้เดินหน้าเดินหลังครับ เร่งช้าเลี้ยวได้ครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ ครับจะมีไฟตรงนี้ได้ด้วยครับเนี่ย สีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน ปิดเปิดเสียงได้ครับรุ่นนี้ เราถอยจังไหมครับ จะมีปิดตุ่มเปิดเสียง นี่ครับปิดเสียงปิดไฟครับ ปิดเปิดไฟได้ครับ อันนี้จะเป็นแบบตั้งศูนย์ล้อครับศูนย์ล้อตัวนี้ครับ อันนี้ด้านหลังครับไฟด้านหลังครับ นี่เวลาเลี้ยวจะแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย แล้วเขาจะมีตัวลูกพ่วงครับตัวนี้ครับ เห็นดีว่าตัวนี้มันมีแบบว่า แต่ผมจะให้ดูแล้วครับไกลๆครับ เห็นดีว่าตัวนี้มันมีแบบ นี่ครับ เหมือนสปริงครับเหมือนโชคครับนะครับ แบบโยกเยกได้ครับครับ ครับอันหลังก็เป็นครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูไกลๆครับล้อมันจะ ครับลาวิ่งเรามันนิ่มดีครับ ล้อหลังมาเป็นครับ สวยครับรุ่นนี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องกุ้งสายซิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ